ไปไหนอ่ะคินมาทางนี้ ภาคินมาทางนี้ เออ ชอบไหมมาทางเร็วมาทางนี้เร็ว เร็วเร็ว มา อ่ะเร็วเร็วเร็ววิ่งตามพี่เขาเร็วเร็ว คินทำอะไร เอ้า <laughs> ไอ้บังห่ำน้อยเอาเร็วเร็ว ไปไหนตุ๊กแกนะมาเร็วเร็ว เออไม่เป็นไรขยะดูไม่ต้องหยิบช่างมันช่างมัน ขยะมา มาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคนเก็บ อาจจะทำมันข้ามไปข้ามมาทำไมเนี่ยฮะ เป็นอะไรมากเปล่าเอาข้ามไปข้ามมาอยู่นั่นแหละเอา เอามันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอไอ้ข้ามไปข้ามมาเนี่ยฮะ เร็วๆเขาวิ่งกันไปหมดแล้วคิน ภาคินมาเร็วๆมา <laughs> ไม่ต้องขึ้นแล้วขึ้นไปขึ้นมาทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยสนุกจริงๆสนุกจริงๆภาคินมานี่ มานี่มานี่มานี่ไม่เอาไม่เอา ไม่ไม่เข้าสนามหญ้าเราเดินข้างนอกพอพี่ๆเขาเตะบอลอยู่ ไปมานี่ มันไม่ให้จับด้วยเอา เร็วๆป้าไปแล้วนะ ไปแล้วนะคิน แล้วใครให้ไปเดินตรงสนามหญ้า เออ อืม <laughs> ระวังลูกระวัง คินมานี่ ทำอะไรเนี่ยต้องไปเดินในท้องร่องทำไมนะฮะ <laughs> อ่ะเอาอีกแล้ว อืม ไปไหนมานี่ไปไหน คินคินคิน คินคินนู่นนู่นอะไรนู่นอะ นู่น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  นู่นเครื่องเล่นเห็นเปล่า คิน คินนู่นนู่นนู่นอะไรนู่นนู่นเครื่องเล่นนู่นเห็นเปล่า มองทางไหนวะทางนี้นู่นเห็นเปล่า คินอะตาบอด